ดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพามาชมที่ดินอีกหนึ่งพิกัดของเรานะคะ ที่มีการหลุดจองมานะคะ หลุดจองมาค่ะสำหรับแปลง C สอง นะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวานะคะ แปลง C สอง นะคะเนี่ยค่ะอยู่ที่คลอง สิบห้า นะคะ องครักษ์นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะคลอง สิบห้า นะคะนะคะ จุดสังเกตง่ายๆเลยค่ะ ติดถนนลาดยางเลยนะคะสำหรับแปลง C สอง เนี่ยนะคะโซน C นะคะ หลุดจองมาหนึ่งแปลงนะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาเนี่ยค่ะเปิ้ลมารีวิวสดๆอยู่หน้าแปลงเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ติดถนนลาดยางนะคะนยสามศูนย์สองสองนะคะเนี่ยค่ะถนนลาดยางนะคะ ทางไปตรงนี้ก็คือไปทางลัดไปทางลำลูกกานะคะ ออกหนองจอกออกสุวินทวงศ์แปดริ้ววังน้ำเปรี้ยวได้นะคะ เส้นนี้นะคะ ออกได้สองเส้นทางค่ะ เส้นนี้มีรถตู้วิ่งผ่านนะคะ เนี่ยค่ะสำหรับแปลง C สอง นะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวานะคะ ตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ กว้างใหญ่ไพศาลธรรมชาตินะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ สถานที่ใกล้เคียงก็เนี่ยค่ะ อยู่ใกล้กับวัดธรรมสาโรจน์นะคะ ตรงนี้วัดธรรมสาโรจน์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนไปทางรังสิตนครนายกนะคะ ที่ดินตรงนี้ห่างจากถนนรังสิตนครนายกเพียงแค่สองกิโลนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมีวัดธรรมสาโรจน์นะคะเนี่ยค่ะ วัดธรรมสาโรจน์นะคะ แล้วก็จะมี ร้านมองเธอแอนด์ คาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ คือร้านกาแฟนะคะจุดเช็คอินที่มีความสวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้คือออกทางเส้นทาง เส้นทางรังสิตนครนายกเพียงแค่สองกิโลนะคะ ที่ดินของเราติดถนนดำเลยนะคะ ติดถนนลาดยางดำเลยนะคะนยสามศูนย์สองสองนะคะ สถานที่ใกล้เคียงนะคะ ก็จะมี ศูนย์การศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพนะคะ ไม่ถึงสี่กิโลนะคะ มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์นะคะ ไม่ถึงสี่กิโลนะคะ แล้วก็วัดธรรมสาโรจน์นะคะ ก็ร้านกาแฟมองเธอคาเฟ่แอนด์ฟาร์มนะคะ ตรงนี้นะคะ วิ่งได้สองเส้นทางนะคะ เส้นรังสิตนครนายกนะคะ แล้วก็ลัดออกทางลำลำลูกกานะคะ ตรงนี้นะคะ เราขายกันที่ตารางวาละ เจ็ดพัน ค่ะนะคะ แปลง C นะคะ C สอง นะคะ สองร้อยเก้าสิบห้า ตารางวาค่ะ เราขายกันอยู่ที่ตารางวาละ เจ็ดพัน นะคะ หลุดจองมาค่ะสำหรับแปลงนี้หลุดจองมานะคะนะคะตอนแปลงนี้หลุดจองมานะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักมาได้เลยนะคะ ทักเปิ้ลมาได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับทำอะไรเหรอคะสร้างบ้านพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ หรือท่านจะมาทำธุรกิจร้านกาแฟก็ได้นะคะ ร้านซ่อมรถก็ได้นะคะ หรือจะมาปลูกผักเลี้ยงปลานะคะ สร้างบ้านริมน้ำได้ เพราะเราจะมีสระสระน้ำแล้วขุดสระน้ำไว้ท้ายแปลงให้นะคะ ตรงนี้นะคะทำได้หมดเลยนะคะ เพราะก็ติดถนนดำอะค่ะ จะมาทำร้านซ่อมรถนะคะ หรือจะทำเป็นโกดังเก็บสินค้าทำได้ทุกอย่างค่ะทำธุรกิจได้ค่ะ สร้างบ้านพักที่อยู่อาศัยได้ค่ะนะคะ เพราะว่าติดถนนดำนะคะ ติดถนนดำนะคะ วิ่งได้สองเส้นทางนะคะ ตรงนี้นะคะนี่ค่ะเปิ้ลมารีวิวสดๆนะคะ แปลง C สอง นะคะคลองสิบห้านะคะ องครักษ์นะคะ ตรงนี้นะคะ จังหวัดนครนายกค่ะ สนใจรีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินนะคะ Facebook เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ YouTube นะคะ รบกวนทุกท่านกดติดตามช่อง YouTube ไปเปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ